Hello, my name is Wariya Sakda Pisli. ID code 6221307001 section 1. Today we are going to talk to you about how to make L and R. เอาละค่ะ มากันที่ตัวแรกนะคะ คือตัว L นะคะ ก็คือการออกเสียงนะคะ จะสังเกตได้ว่าการออกเสียงนี่คือนำปลายลิ้นนะคะ แตะที่ปุ่มเหงือกนะคะ ตำแหน่งการออกเสียงคือปุ่มเหงือกนะคะ ลักษณะการเกิดเสียงนะคะ คือเสียงข้างลิ้นนะคะ เสียงข้างลิ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นเสียง voice ค่ะ เสียง voice คือเป็นเสียงการสั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูนะคะ ว่าสั่นจริงไหมอะไรจริงไหมนะคะ เริ่มค่ะ L L นะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือตัว R เกตได้ว่ารูปปากเรานะคะ จะเป็นกลมๆหรือไม่ก็วงรีนะคะ ลิ้นนะปลายลิ้นนะคะ จะม้วนเข้าไปที่ด้านในนะคะ แต่ไม่ได้ม้วนลึกจนลงคอไปแบบอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคะ ก็คือตำแหน่งการเกิดเสียง แล้วก็ลักษณะเนี่ยจะเป็นการห่อลิ้นนะคะ แล้วก็เสียงเนี่ยจะเป็นเสียง voice ค่ะ เสียงเป็นเสียงการสั่นนะคะ สั่นจริงไหมเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ เออ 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 ทุกคนคะ เราจะมาทำ mini pair กันยั่วๆนะคะ 10 คู่นิดนึงนะคะ คู่แรกนะคะ alright A L I V E alright แปลว่า มีชีวิตอยู่ คำต่อมานะคะ arrive arrive A R R I V E arrive แปลว่า มาถึงค่ะ คู่ที่สองนะคะ lane L A N E lane แปลว่า ตรอกคำต่อมานะคะ rain R A I N rain แปลว่า ฝน คู่ที่สามนะคะ lead L E A D lead แปลว่า ตะกั่วค่ะ คำต่อมานะคะ read R E A D read แปลว่า อ่านค่ะ คู่ที่สี่นะคะ lice L I C E lice แปลว่า แมลงปรสิตหรือเหานั่นเองนะคะ คำต่อมานะคะ rice R I C E rice แปลว่า ข้าว คู่ที่ 5 นะคะ light L I G H T light แปลว่า เบา คำต่อมานะคะ right R I G H T right แปลว่า ขวาค่ะ คู่ที่ 6 นะคะ load L O A D load แปลว่า ภาระค่ะ คำต่อมานะคะ road R O A D road แปลว่า ถนนค่ะ คู่ที่ 7 นะคะ long L O N G long แปลว่า ยาวค่ะ คำต่อมานะคะ wrong W R O N G wrong แปลว่า ผิดพลาดค่ะ ที่ 8 นะคะ loom L O O M loom แปลว่า เครื่องทอผ้าค่ะ คำต่อมานะคะ room R O O M room แปลว่า ห้อง คำที่ 9 นะคะ play P L A Y play แปลว่าเล่นนะคะ คำต่อมานะคะ pray P R A Y pray แปลว่า อธิษฐานค่ะ คู่ที่ 10 นะคะ lake L A K E lake แปลว่า ทะเลสาบ คำต่อมานะคะ rake R A K E rake แปลว่า คราดค่ะ Lick the red lolly, lick the yellow lolly, red lolly, yellow lolly.